130 บาท Y 3ตัว คูณ 4 มาอีก 700 บาทสวยๆคุณผู้ชม คูณ 6 มาอีก 180 บาทนะครับ คูณ 10 ว่าไง คูณ 10 มาอีก 300 บาทคุณผู้ชม โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าแจมอยู่ครับคุณผู้ชม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับสล็อตมาจองเวย์2นะครับของค่ายสล็อต pg เช่นเคยนะครับสำหรับเกมยอดฮิตเกมยอดนิยมเกมนี้นั่นเองครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ดูสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตมานะครับอัตราชนะอยู่ที่ 91% นะครับซึ่งถือว่าเป็น rate ที่ พอเล่นได้นะครับ แล้วก็ เหมาะ ถือว่าเหมาะอยู่จะว่าเหมาะก็ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าต่ำกว่า 90% เนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับเกิน 90% ไปก็เหมาะแก่การลงทุนนะครับยิ่งเรทสูงก็ ความน่าลงทุนก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็มีทุนประมาณ 1,000 บาทนะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถแอดมาได้ที่ @084WGHQQ ได้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเกมกันคุณผู้ชมจังหวะนี้โอ้โหยาวๆนะครับยังไม่เข้าเลยนะคุณผู้ชมจังหวะนี้มา60 บาทครับคูณ2ว่าไงโอ้โหคูณ2ก็ยังไม่ไหลนะครับ น่าเสียดายมากๆคุณผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราดูเกมกันต่อนะครับโอ้โห scatter 2ตัวคุณผู้ชมน่าเสียดายมากๆครับโอ้โหอะไรของเขาครับเนี่ยยังไม่มาเลยครับคุณผู้ชมสำหรับ 91% ในวันนี้ ไปลุยครับผม ไปครับยาวๆคุณผู้ชมโอ้โห scatter 2ตัวอีกแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้25 บาทนะครับคูณ2โอ้โหไม่ไหลนะครับไปที่25 บาทเท่านั้นโอเคเราต้องลุยต่อคุณผู้ชมเหลือ200แล้วนะครับตอนนี้ยังไงเอ่ย จังหวะนี้12 บาท50 ตังค์คุณผู้ชมคูณ2มาอีก10 บาทนะครับแต่ว่ามี Y 1ตัวมาอีก375 บาทสวยๆครับผมคูณ5โอ้โหไม่ไหลคุณผู้ชมปีไปที่300กับอีก97 บาทนะครับโอเคจังหวะนี้เราได้ลุ้นเข้าฟรีเกมยังไงมาไหมโอ้โหยังไม่เข้าคุณผู้ชมแต่ว่าได้มา32 บาทมาอีก255 บาทนะครับคูณ3โอ้โหไม่ไหลคุณผู้ชมโอ้โหน่าสวยมากนะครับ5ขีด โอ้โหน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชม จังหวะนี้120 บาทนะครับคูณ2มาไงโอ้โหคูณ2ก็ยังไม่เข้านะครับ โอ้โหตอนนี้ยังถือว่าเบาถือว่ายังเบาอยู่นะคุณผู้ชมจังหวะนี้ Y 1ตัวครับผม52 บาทนะครับปิดไปที่52 บาทเท่านั้นโอเคจังหวะนี้12 บาท50 ตังค์นะครับคุณผู้ชมถือว่ายังมาเรื่อยๆอยู่นะครับแต่ว่าเบาไปนิดหนึ่งคุณผู้ชม ไปครับเดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับ จังหวะนี้45 บาท Y 2ตัวโอ้โหไม่ไหลคุณผู้ชม น่าเสียดายจริงๆครับเข้าบ่อยคุณผู้ชมแต่ว่าเบาอ่ะอย่างที่ผมพูดนะเบาไปนิดนะครับ โอเคจังหวะนี้15 บาทเท่านั้น ลุยกันต่อนะครับตอนนี้เรายัง ไม่ได้ไปอยู่ในแดนบวกเลยนะครับยังไม่ได้กำไรเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับผม10 บาทเท่านั้นคุณผู้ชม เหมือนจะเริ่มเงียบแล้วนะเนี่ยยังไงครับ อ่ะมา โอ้โหคุณผู้ชมยังไม่เข้าเลยนะครับ อ่ะไปครับ ต้องดึงเกมนิดนึงนะครับถ้ากดรัวๆนี่มีโอกาส ไหลเป็นน้ำแน่นอนคุณผู้ชม อ่ะมา แต่วันนี้เราได้ลุ้นเข้าฟรีเกมนะคุณผู้ชมมีโอกาส1ช่องนะครับมาไหมมาไหมโอ้โหไม่มานะครับแต่ว่าได้มา60บาทคุณผู้ชมจังหวะนี้โอ้โหไม่ไหลด้วยนะครับปิดไปที่60บาทเท่านั้นคุณผู้ชม อาจจะวันนี้เราได้ลุ้นเข้าอีกแล้วนะครับลุ้นเข้าฟรีเกมอีกแล้วมีโอกาส3ช่องโอเคช่องแรกมาอย่างนี้ก็สวยๆนะครับคุณผู้ชมเรายังเหลืออีก1ช่องนะครับตอนนี้ลุ้นกันว่าจะมีมาเพิ่มไหมนะครับมาไหมโอ้โหไม่มาคุณผู้ชมได้มา2.50 บาทตังเป็นของแถมพร้อมกับ scatter 3ตัวนะครับเป็น10 free spin วอนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า10 free spin วอนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะโอเคคุณผู้ชมลุยกันครับผม หมุนไปแล้วนะครับจังหวะนี้ โอ้โห105 บาท Y 3ตัวคุณผู้ชมจังหวะนี้คูณ4มาอีก330 บาทนะครับคูณ6โอ้โหไม่ไหลคุณผู้ชมปิดไปที่400กับอีก35 บาทนะครับ โอเคครับไปลุยกันต่อคุณผู้ชมจังหวะนี้170 บาท Y 2ตัวคูณ4มาอีกไหมโอ้โหไม่มาคุณผู้ชมปิดไปที่170เท่านั้นนะครับโอเคครับเหลือโอกาสอีก7ครั้ง130 บาท Y 3ตัวคูณ4มาอีก700 บาทสวยๆคุณผู้ชมคูณ6มาอีก180 บาทนะครับคูณ10ว่าไงคูณ10มาอีก300 บาทคุณผู้ชมโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ถือว่าแจมอยู่ครับคุณผู้ชม โอ้โหได้อยู่อ่ะเป็น big win ไปนะครับที่ 1,300 กับอีก10 บาทนะครับคุณผู้ชมโอเค ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ไปคุณผู้ชมหมุนไปแล้วนะครับจังหวะนี้เหลือโอกาสอีก6ครั้งอ่ะ50 บาท Y 1ตัวมาอีก240 บาทครับคุณผู้ชมคูณ6มาอีก120 บาท Y 1ตัวคูณ10ว่าไงโอ้โหไม่ไหลเลยครับเปลี่ยนไปที่400กับอีก10 บาทเท่านั้นครับผม โอเคครับเหลือโอกาสอีก5ครั้งอ่ะมาถือว่ามาเรื่อยๆนะคุณผู้ชม50 บาทมาอีก120 บาท Y 1ตัวมาอีก195 บาท Y 2ตัวคุณผู้ชมคูณ10ไม่ไหลนะครับเปลี่ยนไปที่365 บาทนะครับโอ้โหเมื่อกี้ scatter 2ตัวคุณผู้ชม อ่ะมาเหลือ3ครั้งแล้วเหลือ2ครั้งแล้วคุณผู้ชม อ่ะ15 บาท Y 1ตัวมาอีก360 บาทนะครับคูณ6ว่าไงคูณ6ไม่ไหลคุณผู้ชมเปลี่ยนไปที่375 บาทนะครับโอเคครับไปครับลุยกันต่อ จังหวะนี้เป็น last free spin แล้วนะครับคุณผู้ชมมา20 บาท Y 2ตัวคูณ4ว่าไงคูณ4มาอีก240 บาทนะครับคูณ6โอ้โหมาอีก180 บาทคุณผู้ชมคูณ10ล่ะคูณ10มาอีก275 บาทนะครับไหลไหมโอ้โหน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชมเปลี่ยนไปที่715 บาทนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู total win กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ total win ที่ 3,700 กับอีก80 บาทนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะเราถือว่าเรามีกำไรนะครับสำหรับ 91% ในวันนี้นะครับ อ่ะใครชอบ หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถแอดมาได้ที่ @084WGHQQ นะครับรวมถึงท่านใดที่อยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับก็สามารถแอดมาได้เช่นกันนะครับสำหรับในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมบอย แอนด์เดอะแก๊งนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ